สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะพีคตรงย่อหน้าสุดท้ายต๊ะ นารากรเหน็บแรงน้าเน็กไลฟ์ขอโทษทิดไพรวัลย์อ่านให้จบทิ้งท้ายสุดพีค นารากรติยายนเคลื่อนไหวหลังจากดูคลิปน้าเน็กขอโทษทิดไพรวัลย์เหน็บใช้เวลาขอโทษได้คุ้มค่ามากแม้จะมีประสบการณ์สูงก็มีวันพลาดได้ ต๊ะ นารากรโพสต์เหน็บน้าเน็ก ด้วยการเคลื่อนไหวล่าสุดโดยนารากรติยายนพิธีกรชื่อดังแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีน้าเน็กกับทิดเอกไพรวัลย์วรรณบุตรเกี่ยวกับกระแสเรื่องรายการนินทาประเทศไทยที่ทางทิดไพรวัลย์ได้ประกาศยุติบทบาทเดินออกไปกลางรายการจนเกิดดราม่าต่างๆล่าสุดนั้นทางน้าเน็กก็ได้ไลฟ์เปิดใจขอโทษทิดไพรวัลย์ด้านทิดไพรวัลย์ก็ยืนยันเคารพและนับถือน้าเน็กเสมอจบลงด้วยดี โดยต๊ะ นารากรติยายนเผยว่าอ่านทุกคอมเมนต์ยอมรับทุกอย่างไม่ดึงดันไม่แก้ตัวขอโทษจริงๆยอมรับว่าพลาดในรายการวันศุกร์แล้วก็พลาดอีกครั้งในวันเสาร์ที่ออกมาขอโทษด้วยความโกรธเน็กใช้คำว่าพลาดในพลาด ยอมรับสิ่งที่ทุกคนกังขาว่าคุยกันก่อนแล้วว่าทิดเอกจะมาชี้แจงและลาออกกลางรายการมีการแจ้งก่อนด้วยว่าจะเดินออกไปกลางรายการและคำพูดของเน็กเองที่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าทิดเอกไร้มารยาท คนทำงานหน้าจอโดยเฉพาะรายการสดไม่มีสคริปต์แม้จะมีประสบการณ์สูงก็มีวันพลาดได้ผิดแล้วยอมรับแก้ไขจากนี้เดินหน้าต่อเรื่องดีๆของคุณยังมีอยู่มากมายสุดท้ายคุณใช้เวลาขอโทษได้คุ้มค่ามากแค่12นาที Facebook ตัดเข้าโฆษณาตั้ง3ครั้งโฆษณาทุก4นาที เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะเน็กคุณไม่แฟร์กับทิดเอกเลยนะก่อนเข้ารายการคุณเรียกทิดเอกไปคุยแล้วให้ทางเลือก2ทาง 1. หายไปเลย 2. เข้าไปชี้แจงแล้วถือโอกาสอำลากลางรายการแสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าทิดเอกจะลาออกแล้วคุณจะมาทำเหวอมาทำเซอร์ไพรส์ทำไมไม่เอาหน้าเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วชื่อเสียงเงินทองก็พอมีจะมาสร้างคอนเทนต์ทำร้ายคนอื่นทำไม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ